สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 120/2 ครับ ก็ต่อเนื่องจาก EP 120 นะครับ ที่ผมบอกว่าคำถามเนี่ยน่าจะมีปัญหาเจ้าของคำถามน่าจะบอกอะไรไม่หมดหรือลืมอะไรไปบางอย่าง คราวนี้เจ้าของคำถามก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับ ย้อนไปดูปัญหาที่ผมทิ้งเอาไว้ให้นะครับ ก็คือว่า ผู้ประกันตนที่ออกจากงานตอนอายุ 37 ปีเนี่ยแล้วก็อยู่เฉยๆไม่ได้เป็นผู้ประกันตนแล้วก็อยู่ดีครับ อายุ 45 บอกว่ามาต่อมาตรา 39 หมายความว่ามาสมัครมาตรา 39 ตอนอายุ 45 ทั้งที่ออกจากงานตั้งแต่อายุ 37 แล้วไม่ได้เป็นผู้ประกันตนอะไรมาเลยเนี่ยคือถ้าเอาตาม พระราชบัญญัติประกันสังคมเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับไม่สามารถที่จะทำได้ คือก่อนหน้านั้นอาจจะมีทำได้แต่มันเป็นช่วงที่พรบประกันสังคมออกมาใหม่ๆแต่พอหลังจากปี 2537 มาเนี่ยมีกำหนดแบบ ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า ต้องสมัครภายใน 6 เดือนหลังจากความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าเกิดว่า จะให้ มีการ ขยายเวลาออกไปเนี่ยก็จะต้องมีเหตุที่จำเป็น จริงๆแล้วก็ประกาศโดย รัฐมนตรีนะครับอย่างเช่น ในช่วงของ โควิด -19 เนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ มีเหตุจำเป็นนะครับก็มีประกาศออกมา ขยายเวลาให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 เนี่ย ที่สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ไม่ทันนะครับ ที่ออกจากงานมาในช่วงเดือนกันยายนตุลาคมพฤศจิกาธันวา ของ ปี 63 เนี่ย สามารถสมัครได้ถึง มิถุนายน 64 อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะออกมาเป็นประกาศนะครับแต่ในส่วนนี้นะครับคือข้อมูลเขาให้เพิ่มเติมมาแล้วแหละเขาบอกว่าพอดีทางประกันสังคมให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ขาดส่งสามารถต่อมาตรา 39 ได้ค่ะเมื่อปี 2561 ค่ะเลยได้ไปทำต่อค่ะและตอนนี้ก็จ่ายอยู่ค่ะขอบคุณค่ะ คืออันนี้ครับ ผมอยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าการที่คุณบอกว่าเจ้าหน้าที่ประกันสังคมทางประกันสังคมเนี่ยให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ขาดส่งสามารถต่อมาตรา 39 ได้เมื่อปี 2561 นั้นเขาอ้างกฎหมายข้อไหนนะครับเขาอ้างกฎหมายข้อไหนยังไงคุณกลับไปทบทวนด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่ามันไม่มีกฎหมายรองรับเนี่ย แล้วเจ้าหน้าที่ประกันสังคมเขาดำเนินการไป แล้วคราวนี้อาจจะมีการไปตรวจเจอทีหลัง แล้วเขากลับ เปลี่ยนให้คุณ ไม่มีสิทธิ์ในภายหลังมันก็จะเกิดความยุ่งยาก ขึ้นกับตัวคุณนะครับบางทีกำลังใช้สิทธิ์อยู่สิทธิ์ก็อาจจะถูกตัดนะครับหรือบางที อันนี้ไม่ได้ว่านะครับเผื่อบางทีเสียชีวิตไป แล้วคราวนี้ทายาทจะไปใช้สิทธิ์ในเรื่องของค่าทำศพ หรือว่าเงินสงเคราะห์การตายเนี่ย ถ้าประกันสังคมไปตรวจแล้วไปพบว่า ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วเนี่ยเราเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 โดยไม่ได้มีกฎหมายอะไรรองรับ เป็นโดยมิชอบคุณสมบัติไม่ครบถ้วนเนี่ย ก็จะทำให้ทายาทเสียสิทธิ์ที่จะรับพวกเงินค่าทำศพนะครับ แล้วก็อาจจะเกิดความยุ่งยากประกันสังคมอาจอยากจะได้เงินบางอย่างที่จ่ายให้กับเราแล้วคืน มาเรียกร้องเอาเงินจากเราคืนก็ต้องมีการฟ้องร้องกันขึ้นโรงขึ้นศาล ก็ยุ่งยากกันไปนะครับซึ่งในเรื่องนี้ มันก็มีกรณีตัวอย่างที่ เคยเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วนะครับก็คือมีผู้สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นี่แหละคุณสมบัติไม่ครบถ้วนนะครับคือรายนั้นเนี่ย คุณสมบัติคือส่งเงินสมทบยังไม่ถึง12เดือนส่งแค่9เดือน แล้วก็ไปสมัครเจ้าหน้าที่ไม่รู้เขาตรวจสอบยังไงนะครับเขาก็อนุมัติครับ อนุมัติแล้วก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้วก็ส่งเงินสมทบเข้า จนในที่สุดเสียชีวิตแล้วทายาทจะไปใช้สิทธิ์เงินค่าทำศพเงินสงเคราะห์การตายประกันสังคมจึงตรวจข้อมูลอีกครั้งหนึ่งก็พบว่า ผู้ประกันตนรายนี้เนี่ยไม่ได้มีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ตั้งแต่แรก ก็เลยทำให้ไม่ได้เงินค่าทำศพและประกันสังคมก็จะ เรียกเงิน ที่เคย จ่ายเพื่อเป็นสิทธิประโยชน์ให้กับ ผู้ประกันตนรายนี้คืนนะครับคือในรายนั้นก็จะเป็นเงินที่ประกันสังคมบอกว่าจ่ายให้กับโรงพยาบาลเพื่อ ใช้เป็นในกรณีเจ็บป่วยให้กับผู้ประกันตนรายนี้ก็จะเรียกคืน ก็มีการฟ้องร้องกันนะครับ ก็ทำให้ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันยังไงคุณกลับไปตรวจสอบดูนะครับว่ามันมีกฎหมายฉบับไหนที่มารองรับสิ่งที่คุณบอกว่า ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ขาดส่งไปตั้งหลายปีแล้ว จริงๆจะบอกว่าขาดส่งก็ไม่ถูกนะมาตรา 33 คือต้องเรียกว่าความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง คือไม่มีโอกาสขาดส่งอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ส่งเองคนที่ส่งให้คือนายจ้างถ้านายจ้างค้างส่ง ประกันสังคมก็ต้อง ไปเรียกเงินจากนายจ้างอยู่ดียังไงก็ค้างส่งไม่ได้นะครับและ ในช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่านายจ้างจะค้างส่งก็ถือว่าผู้ประกันตนมีการนำส่งเงินสมทบแล้วดังนั้น การ ค้างส่งขาดส่งอะไรพวกนี้ไม่ได้ทำให้ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 จะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อ เราลาออกจากงานนะครับดังนั้นผมก็เลยมาสงสัยอีกทำไมคุณจึงใช้คำว่าขาดส่งนะครับ คุณอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองไม่เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ทั้งที่คุณเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ในตอนที่ออกจากงานในระยะเวลาสั้นๆก็ได้ถ้าอย่างนั้นก็คงไม่มีปัญหาเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นครับมีกฎหมายรองรับซึ่งก็เป็นกฎหมายที่ผมเคยทำคลิปความรู้ที่เป็นกฎหมายที่ออกเมื่อปี 61 นี่แหละ แล้วคุณก็มาบอกว่าปี 61 ไม่แน่ใจว่าคุณอ้างอิงกฎหมายฉบับเดียวกันไหมถ้าคุณอ้างอิงกฎหมายฉบับเดียวกันเนี่ยก็ต้องบอกว่า กฎหมายฉบับนี้ไม่ได้ให้สิทธิ์ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ออกจากงานแบบนานแล้วเกิน 6 เดือน แล้วสามารถที่จะมาเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้นะครับแต่เขาให้สิทธิ์สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่ ส่งเงินสมทบไม่ไหวหรือว่าขาดส่งและความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดไปก่อนที่กฎหมายนี้จะมีผลบังคับสามารถที่จะกลับเป็นผู้ประกันตนได้ เพื่อความชัดเจนผมให้ดูตัวบทกฎหมายนะครับ นี่เรียกว่าพระราชบัญญัติการกลับเป็นผู้ประกันตนพุทธศักราช 2561 นะครับมาดูที่มาตรา 3 ครับคำว่าผู้ประกันตนผู้ประกันตนหมายความว่าผู้ประกันตนตามมาตรา 39 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช 2533 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช 2537 นะครับหรือจะไม่ง่ายครับคำว่าผู้ประกันตนตามพระราชบัญญัตินี้หมายถึงผู้ประกันตน มาตรา 39 นั่นเองครับต่อมาครับสำนักงานก็คือสำนักงานประกันสังคมมาที่มาตรา 4 ครับนี่คือเป็นใจความสำคัญของพระราชบัญญัตินี้เลยครับ ผู้ประกันตนซึ่งความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุด ลงตามมาตรา 41 วงเล็บ 4 หรือวงเล็บ 5 เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า 41 วงเล็บ 4 กับวงเล็บ 5 นี้คืออะไร กลับไปที่ พระราชบัญญัติประกันสังคมนะครับ นี่ครับ วงเล็บ 4 ครับคือไม่ส่งเงินสมทบ 3 เดือนติดต่อกันนี่ครับทำให้ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงแล้วก็วงเล็บ 5 ครับคือ ภายในระยะเวลา 12 เดือนส่งเงินสมทบมาแล้ว ไม่ครบ 9 เดือน เขาบอกแค่ 2 วงเล็บนะครับคือวงเล็บ 4 กับวงเล็บ 5 ดังนั้นผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่สิ้นสุดลงด้วยวงเล็บ 1 ถึงวงเล็บ 3 เนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์วงเล็บ 1 คือตายอันนี้ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ววงเล็บ 2 คือได้กลับเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 อีกอันนี้ก็ไม่มีสิทธิ์แล้วก็วงเล็บ3เนี่ยลาออกนะครับผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่ลาออก ก็ไม่ได้สิทธิ์ได้สิทธิ์เฉพาะคนที่ ขาดส่งติดต่อกัน3เดือนกับ ภายในเวลา12เดือนเนี่ยส่งไม่ครบ9เดือนแล้วความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงไปก็จะได้สิทธิ์นะครับ แต่คราวนี้คุณบอกว่าคุณน่ะเป็นผู้ประกันตนมาตรา33ผู้ประกันตนมาตรา33เนี่ยความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงไม่ได้บัญญัติไว้ในมาตรา41ดังนั้น ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของพระราชบัญญัติที่ผมยกขึ้นมาก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปที่พระราชบัญญัติฉบับนั้นนะครับคือถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา33ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเนี่ย บัญญัติไว้ในมาตรา38ครับย้อนขึ้นมาที่มาตรา38ครับความเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา33สิ้นสุดลงเมื่อผู้ประกันตนนั้นตาย สิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างไม่มีการขาดส่งนะครับคุณบอกว่าขาดส่ง แล้วความเป็นผู้ประกันตนมาตรา33สิ้นลงเนี่ยไม่มีนะครับมีแค่ตายกับสิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างแค่นั้น คุณอาจจะสับสนเล็กน้อยนะครับยังไงกลับไปดูนะครับผมว่าคุณเนี่ยต้องเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา39มาก่อนประกันสังคมเขาก็เลยให้สิทธิ์คุณกลับคืนไปเป็นผู้ประกันตน เดี๋ยวเรามาสืบเรื่องนี้กันต่อนะครับใน EP นี้คงไม่มีคำตอบอะไรนะครับเรามาสืบค้นกฎหมายกันถ้าใครที่คิดว่ามีกฎหมายที่มัน รองรับที่ว่าผู้ประกันตนมาตรา33ที่ขาดส่งไปนานตั้งหลายปีแล้วเนี่ยสามารถมาเป็นผู้ประกันตนมาตรา39ได้ในปี61ยังไงก็ค้นหามาได้นะครับแต่ถ้า ไม่มีแล้วก็มันไม่มีจริงๆเนี่ยก็ ผมสันนิษฐานแหละว่าต้องเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา39มาก่อนถ้าคุณยังยืนยันว่าคุณไม่เคยเป็นมาก่อนก็อาจจะเข้าข่ายว่าคุณเป็นผู้ประกันตนที่ บอกว่า ไปเป็นตอนปี61นั่นนะอาจจะมิชอบนะครับ คราวนี้ย้อนมาที่ พระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ มาตรา5เนี่ยเมื่อสำนักงานได้รับคำขอตามมาตรา4ให้ดำเนินการตรวจสอบคำขอและในกรณีที่เห็นว่าผู้ยื่นคำขอมีสิทธิกลับเป็นผู้ประกันตนให้แจ้งให้ผู้ยื่นคำขอทราบภายใน7วันนับแต่วันที่ได้รับคำขอคราวนี้ มันอาจจะมีข้อความบางอย่างที่อาจจะไปสนับสนุนสิ่งที่คุณบอกก็ได้ นะครับแต่ผมว่ามันมีน้ำหนักน้อยนะครับคือตรงนี้ครับในกรณีที่เห็นว่าผู้ยื่นคำขอไม่มีสิทธิกลับเป็นผู้ประกันตนให้สำนักงานเสนอรายงานพร้อมเหตุผลต่อเลขาธิการเพื่อพิจารณาและมีคำสั่งและแจ้งผลการพิจารณาให้ผู้ยื่นคำขอทราบภายใน15วันนับแต่วันที่ได้รับคำขอคำสั่งเลขาธิการนั้นให้เป็นที่สุด ตรงนี้อาจจะ พอมีน้ำหนักนิดนึงที่จะบอกว่า ใครก็ได้ ไม่ต้องเกี่ยวกับ ระบุไว้ในมาตรา 4 ถ้าเลขาธิการสั่งเป็นที่สุดแล้วก็ ต้องให้คนคนนั้นเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ซึ่งส่วนตัวผมเองนะครับซึ่งคุณไม่ต้องเชื่อก็ได้นะผมคิดว่ามันเหตุผลไม่เพียงพอ คือถ้าเลขาธิการบอกว่า ใครก็ไม่รู้แหละมาสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้วสั่งออกไปแล้ว ยังไงเขาก็ต้องเป็นผมว่ามันตลกเกินไปอ่ะมันก็ต้องสอดคล้องกับกฎหมายที่เขียนน่ะคืออยู่ดีๆจะ ไปสั่งอย่างนั้น มันก็ไม่ควรนะครับ คราวนี้มาดูเจตนารมณ์ของกฎหมาย นะครับ คือเวลาตีความกฎหมายเนี่ย ถ้าเกิดว่า ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนก็ต้องมาดูเจตนารมณ์นะครับว่ากฎหมายเนี่ย ต้องการอะไรนะครับ หมายเหตุครับเหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้คือโดยที่ผู้ประกันตนตามมาตรา 39 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช 2533 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2537 จำนวนมากไม่ส่งเงินสมทบ 3 เดือนติดต่อกันตามมาตรา 41 วงเล็บ 4 หรือส่งเงินสมทบไม่ครบ 9 เดือนภายในระยะเวลา 12 เดือนตามมาตรา 41 วงเล็บ 5 ทำให้ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเป็นเหตุให้ไม่มีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทนจากกองทุนประกันสังคมและไม่อาจกลับเป็นผู้ประกันตนได้อีกเพื่อเป็นการให้โอกาสแก่บุคคลดังกล่าวในการขอกลับเป็นผู้ประกันตนได้จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้นี่ครับชัดเจนครับเจตนารมณ์คือต้องการให้ผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่ ขาดส่งนะครับเฉพาะคนที่ขาดส่ง แล้วความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงสามารถกลับเป็นผู้ประกันตนได้ ไม่ได้มีเจตนาที่จะให้ใครก็ไม่รู้หรือว่าผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ออกจากงานตั้งนานแล้วมาสมัครได้ คือไม่ใช่เจตนารมณ์ของพรบฉบับนี้นะครับ คราวนี้มาดูเพิ่มเติมที่ผมจะถามเพิ่มนะครับว่า คุณให้ข้อมูลอย่างไร คือในการสมัครเนี่ยผมว่าคุณต้องมีการกรอกแบบฟอร์มคุณเคยเห็นแบบฟอร์มชุดนี้ไหมครับคุณได้กรอกแบบฟอร์มชุดนี้ไหม ถ้าคุณกรอกคุณให้ข้อมูลข้อ 3 ว่าอย่างไร ข้อ 3 เนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ตั้งแต่วันที่เดือนพ.ศ. ด้วยเหตุเนี่ยมีแค่ 2 ช่องครับไม่ส่งเงินสมทบ 3 เดือนติดต่อกันตามมาตรา 41 วงเล็บ 4 แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือภายในระยะเวลา 12 เดือนส่งเงินสมทบมาแล้วไม่ครบ 9 เดือนตามมาตรา 41 วงเล็บ 5 ไม่เห็นมีมาตรา 38 บอกไว้ในนี้เลย ถ้ามีมาตรา 38 บอกไว้เนี่ย จึงจะ ถือว่าเป็นการคืนสิทธิ์ให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับอันนี้คือข้อมูลที่ผมหามาให้ดูนะคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็แล้วแต่คุณถ้าคุณบอกว่าอ้าวก็ประกันสังคมเขาบอกมาอย่างนี้ก็เชื่อประกันสังคมสิคุณเป็นใครคุณไม่ใช่ประกันสังคมฉันจะเชื่อคุณทำไม ก็แล้วแต่ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับยังไงใครมีข้อมูลที่จะเพิ่มเติมและไม่เชื่อผม ก็ไปหาข้อมูลมา อ้างอิงได้ แล้วพบกันใน EP ถัดไปนะครับใครที่จะตั้งคำถามก็ขอเชิญที่คลิปพื้นที่ตั้งคำถามครับสวัสดีครับ